ปอบจอมอาคม ตามล่าเสือแม่ลูกอ่อน บ้านหลังเล็กๆที่อยู่ท้ายวัดติดกับป่าช้า เป็นที่พักพิงของทิดเม่นชายวัยสามสิบกว่าๆอาศัยอยู่กับลูกชายวัยสิบขวบที่สติไม่ค่อยดี แกเป็นสัปเหร่อประจำหมู่บ้าน ทิดเม่นเป็นคนที่ชอบเล่นของชอบทางคาถาอาคมชอบทางคุณไสยจนเมียหนีหายไปตอนลูกอายุได้สองขวบและทิ้งลูกชายไว้ให้แก ทิดเม่นบอกกับชาวบ้านว่าเมียแกหนีตามผู้ชายอื่นไป ทิดเม่นรักและเป็นห่วงลูกชายมากไม่ว่าแกจะไปไหน ทิดเม่นต้องเอาลูกไปด้วยทุกที่ และวันนี้แกต้องไปที่วัดซึ่งอยู่ห่างจากบ้านแกไม่มากใช้เวลาเดินไม่ถึงห้านาทีเพื่อทำพิธีศพยายสอน ที่ตายด้วยโรคชรา แต่ลูกชายก็นอนหลับตั้งแต่เย็นแกเข้าไปปลุกก็ไม่ยอมตื่น พลิกตัวเสร็จก็หลับต่อ เฮ้อไอ้ลูกชายขี้เศร้าจริงๆคงต้องปล่อยให้นอนไปก่อนวัดอยู่ใกล้แค่นี้เดี๋ยวเดินกลับมาดูอีกทีแล้วกัน แกพึมพำกับตัวเองพลางใช้มือลูบหัวลูกชายอย่างรักใคร่ แล้วก็รีบเดินไปที่วัดทันที เสียงเพลงมอญร้องไห้ดังจนกลบเสียงต่างๆไปหมด จนกระทั่งพระเดินเข้ามานั่นแหละเสียงเพลงจึงเงียบลง ทิดเม่นสารวนกับพิธีกรรมต่างๆจนไม่มีเวลาเดินไปดูลูกทั้งๆที่ใจแกอยากจะไปใจจะขาด จนกระทั่งพระสวดจบ ทิดเม่นก็รีบเก็บข้าวของแล้วรีบจ้ำอ้าวกลับบ้านทันที คืนนี้เป็นคืนเดือนหงายดังนั้นจึงมีแสงสว่างจากดวงเดือนส่องสว่างจนไม่ต้องพึ่งพาไฟฉายประกอบกับคุ้นชินทางทิดเม่นจึงเดินไปบนทางเล็กๆได้อย่างสบาย ตอนนี้แกเดินลัดเลาะไปทางหลังวัดและผ่านป่าช้าไปก็เป็นเขตบ้านแก แสงรำไรจากตะเกียงน้ำมันที่แกจุดไว้ก่อนออกจากบ้าน ส่องแสงผ่านลอดหน้าต่างออกมา ทิดเม่นรีบจ้ำพรวดพรวดเข้าบ้านด้วยความเป็นห่วงลูกแต่แล้วแกถึงกับยืนตัวแข็งดวงตาเบิกกว้างอย่างตื่นตระหนก แกไม่อยากจะเชื่อว่าภาพที่อยู่เบื้องหน้ามันจะเกิดขึ้นกับแก ร่างลูกชายสุดที่รักของสัปเหร่อเม่นจอมอาคม ไม่ได้นอนอยู่บนเรือนเหมือนก่อนที่แกจะไปวัดแต่นอนอยู่บนพื้นดินตรงลานหน้าบ้านร่างกายเป็นแผลเหวอะหวะทั้งตัว ส่วนหัวเละ แขนข้างซ้ายขาดหายไป ท้องและลำตัวถูกกัดและดึงทึ้งจนเนื้อแหว่งหายไปเป็นก้อน ลำไส้และเครื่องในไหลเรี่ยราดอยู่ตามพื้น เลือดสาดกระเซ็นไปทั่ว ตั้งแต่บนเรือนจนถึงลานดิน สัปเหร่อเม่นทรุดลงนั่งข้างๆศพลูกชาย และโผเข้ากอดร่างที่ไร้วิญญาณอย่างไม่รังเกียจ เลือดเปื้อเปื้อนไปทั้งตัว น้ำตาไหลอาบแก้ม แกตะโกนก้องออกมาอย่างคนไร้สติ ใคร ใครทำลูกกู จากเสียงตะโกนอันดังของสัปเหร่อเม่น ทำให้ชาวบ้านที่อยู่ละแวกใกล้เคียง รวมทั้งกำนันเสริมได้ยิน ก็พากันมาที่บ้านของทิดเม่น แสงไฟฉายหลายดวง ส่องสว่างไปทั่วลานดิน เพื่อหาร่องรอยฆาตกรร้าย แล้วสิ่งที่ทุกคนเห็นคือ รอยเท้าเสือที่มีทั้งขนาดใหญ่และเล็กลงมาหน่อย มันเป็นรอยเท้าเสือ ดูจากขนาดเท้าน่าจะมีสองตัว กำนันเสริมเอ่ยขึ้น ชาวบ้านต่างพากันปลอบใจสัปเหร่อเม่น แต่ดูแกไม่ได้ยินคำพูดของชาวบ้าน เพราะดวงตาของสัปเหร่อเม่น จ้องมองไปทางรอยเท้าเสือ ด้วยแววตาที่แข็งกร้าว และกัดฟันแน่น จนเห็นกรามปูดโปอยู่สองข้างแก้ม หลังจากจัดพิธีศพยายสอน และลูกชายเสร็จ ในตอนเช้าตรู่ของวันรุ่งขึ้น สัปเหร่อเม่นก็แบกสัมภาระที่จำเป็น ที่มีเพียงมีดพกเล่มยาว และข้าวอีกสองห่อ เดินออกจากบ้านมุ่งหน้าตามรอยเท้าเสือไป ทิดเม่นไม่มีปืนผาหน้าไม้หรอก แกมีเพียงคาถาอาคม และความลับบางอย่างที่ไม่มีใครรู้ กูไม่เคยทำร้ายใครมานานมากแล้ว พวกมึงมาทำลายหัวใจกู สัปเหร่อเม่นคำรามอยู่ในใจ และแกคิดว่าถ้าเอาเสือไม่ลง แกก็ยอมตาย ตอนนี้มันเป็นช่วงหน้าแล้งจึงไม่มีฝนตกลงมา รอยเท้าเสือยังคงอยู่ ถึงจะเลือนลางไปบ้าง แต่ก็ยังพอมองเห็น ทิดเม่นเดินตามรอยเสือมาถึงชายป่า ดูไอ้เสือสองตัวจะไม่เดินแยกจากกันเลย รอยเท้าของมันเดินคู่กันไปตลอดทาง น่าจะเป็นเสือแม่ลูก ทิดเม่นเดินตามรอยเสือเข้าป่าลึก โดยไม่รู้สึกเหน็ดเหนื่อย ตอนนี้เวลาใกล้มืดเต็มที สภาพป่าโดยรอบจะเป็นป่ารกทึบ มีต้นไม้ใหญ่บ้างเล็กบ้าง รวมถึงไม้เลื้อยขึ้นระเกะระกะมากมาย แสงอาทิตย์สีส้มลอดผ่านใบไม้อย่างยากลำบาก แต่ก็พอมองเห็นรำไร มันเป็นสัญญาณบอกให้รู้ว่า ควรหาที่ปลอดภัยอาศัยโดยเร็ว ทิดเม่นมองหาต้นไม้ที่พอจะปีนขึ้นไปพักอาศัยได้ ด้วยเมื่อตอนอายุ สิบแปด สิบเก้า เคยตามลุงที่เป็นพรานเข้าป่ามาครั้งสองครั้ง และลุงพรานก็สอนการอยู่ในป่ามาบ้าง เขาจึงพอรู้วิธีเอาตัวรอดเมื่ออยู่ในป่า และแล้วทิดเม่นก็เจอต้นไม้ใหญ่ และมีกิ่งก้านพอจะปีนขึ้นอย่างง่ายๆ ความสูงของต้นไม้ทำให้มองเห็นสภาพโดยรอบได้อย่างชัดเจน เมื่อทิดเม่นเลือกคาคบไม้ได้แล้ว ก็หยิบเอาข้าวจากย่าม และน้ำที่เพิ่งใช้กระบอกไม้ไผ่ตักมาจากลำธารที่เดินผ่านมา แล้วเอาย่ามไปห้อยไว้ที่กิ่งไม้ใกล้ๆ หลังจากอาหารมื้อแรกของวันที่แสนจะฝืดคอ เพราะไม่มีลูกชายกินด้วยเหมือนเมื่อก่อน ทิดเม่นก็เริ่มมองสำรวจรอบๆ ความมืดคืบคลานเข้ามาเต็มที่แล้ว ตอนนี้แสงสลัวจากดวงเดือนเริ่มทำงาน สภาพรอบๆจะมีต้นไม้ขึ้นสลับกันไปมาแบบไม่เป็นระเบียบ ไกลออกไปหน่อยจะเป็นเนินหญ้าเล็กบ้าง ใหญ่บ้าง และมีพุ่มไม้ใหญ่น้อยขึ้นอยู่โดยรอบ ทิดเม่นนั่งเพ่งมองออกไปในความสลัวของป่า เพื่อรอเวลาเสือออกหากิน ส่วนใหญ่เสือโคร่งจะออกหากินในตอนกลางคืน หรืออาจจะเป็นเวลาใกล้สว่าง วันนี้กูจะฆ่ามึงให้ได้ สัปเหร่อเม่นพึมพำในลำคอด้วยความแค้น พลันสายตาทิดเม่นก็เห็นงูตัวใหญ่กำลังเลื้อยตรงมาหาเขาอย่างรวดเร็ว โดยไม่ทันได้ระวังตัว และด้วยความตกใจ ทิดเม่นผงะเอนไปข้างหลัง แต่หลังแกไม่มีกิ่งไม้พิง ทิดเม่นจึงหงายหลังอย่างเสียหลัก ในขณะเดียวกัน งูร้ายก็ยกหัวขึ้น แล้วฉกเข้าใส่ทิดเม่นอย่างดุร้าย แต่มันพลาดเป้า เพราะร่างทิดเม่นหงายท้องและกำลังยกมือไขว่คว้าอยู่กลางอากาศ แต่ยังโชคดีที่มือแกไปคว้าเอาย่ามที่แขวนไว้ได้ ไม่อย่างนั้นคงตกไปคอหักตาย เขาไม่รอช้า รีบดึงตัวขึ้นมาอย่างรวดเร็ว ก่อนที่ไอ้งูร้ายจะเข้ามาอีกที คราวนี้ดูเหมือนทิดเม่นจะไม่ยอมเป็นฝ่ายตั้งรับแล้ว ตอนนี้ดวงตาของแกแดงกล่ำ เขี้ยวงอกยาวออกมาจากริมฝีปาก เล็บแหลมคมยื่นยาวออกมา ผิวหนังแห้งเกร็ง จนเห็นเส้นเลือดปูดโป ทิดเม่น แกเป็นปอบนั่นเอง แกคลานสี่ขาไปตามกิ่งไม้ พุ่งตรงเข้าหาไอ้งูร้าย ไอ้งูร้ายก็ไม่ได้เกรงกลัวมันยกหัวขึ้นเตรียมพร้อมจู่โจมเช่นกัน ปอบเม่นจ้องงูตาไม่กระพริบ ทันใดนั้นไอ้งูร้ายมันก็จู่โจมทันที มันผงกหัวฉกวูบเข้าใส่ปอบเม่นอย่างรวดเร็ว แต่ปอบร้ายก็ระวังอยู่แล้ว มันใช้มือขวากางกรงเล็บจับไปที่คองูส่วนมือซ้ายใช้เล็บอันแหลมคมเจาะเข้าใต้คอและลากเล็บลงไปถึงท้องงูแล้วบิดข้อมือเล็กน้อย ใช้เล็บเจาะเข้าเนื้อของมันแล้วงอนิ้วเกี่ยวกระดูกแล้วกระชากอย่างแรง กลางลำตัวถึงกับขาดสะบั้นกลายเป็นสองท่อน ไอ้งูร้ายมันไม่ได้ตายง่ายๆมันยังบิดตัวไปมา แต่ปอบเม่นก็ไม่หยุดแค่นั้น มือขวายังคงจับแน่นอยู่ที่หัวงู มันใช้มือซ้ายจับท่อนหางแล้วกระชากอีกครั้ง ตอนนี้เนื้องูขาวๆหลุดออกมาจากหนังทั้งท่อนไอ้ปอบมันจับเนื้องูใส่เข้าปาก แล้วเคี้ยวอย่างเอร็ดอร่อยเมื่อส่วนหางหมดมันก็ลงมือลอกหนังงูทั้งส่วนหัวแล้วส่งเข้าปากจนหมดหลังจากนั้นปอบเม่นก็โยนส่วนที่เหลือทิ้งไป ตอนนี้ดูเหมือนจะอิ่มหนำสำราญทิดเม่นกลับคืนสู่สภาพเดิมอีกครั้ง และแกถอยกลับมานั่งตรงคาคบไม้ที่เดิมและเริ่มเพ่งมองไปตามสุมทุมพุ่มไม้อีกครั้ง ตอนนี้เริ่มดึกสงัดมากแล้วเสียงรีดริ่งเรไรกรีดปีกร้องเสียงดังเซ็งแซ่ เสียงนกกลางคืนบินพรึบพรับ มันเป็นไปตามครรลองของป่า ลมเย็นๆพัดโชยไม่หยุดหย่อนจนทิดเม่นรู้สึกหนาวสะท้าน และแล้วกลิ่นสาบเสือก็ลอยมาเตะจมูกแกหันไปมองทางต้นลม พลันหัวใจของแกก็ต้องเต้นแรง เพราะแกเห็นเสือตัวใหญ่เดินออกมาจากพุ่มไม้ และเสือตัวเล็กเดินตามออกมาดูไกลๆน่าจะเป็นโพรงจากต้นไม้ที่ล้มอยู่แล้วก็มีต้นไม้น้อยใหญ่ขึ้นปกคลุมจนหนาแน่น ทิดเม่นแน่ใจว่ามันคือเสือสองแม่ลูกที่เข้าไปฆ่าลูกชายแกแน่นอนเพราะดูจากขนาดตัวและขนาดเท้าที่พวกมันทิ้งร่องรอยไว้ ไม่ผิดแน่ ทิดเม่นไม่รอช้าคว้ามีดคู่ใจพร้อมปลายปีนลงจากต้นไม้อย่างไม่กลัวเกรงอันตราย เพราะความแค้นมันแน่นอกเมื่อขาถึงพื้นแกก็กระโจนทะยานตามหลังไอ้เสือไป เมื่อเข้าใกล้จนเห็นหลังมัน แกก็ลดฝีเท้าลงแล้วค่อยๆย่องอย่างเบา และเข้าทางต้นลมเพื่อไม่ให้เสือมันได้กลิ่น ทิดเม่นขยับเข้าใกล้ทีละน้อย ทีละน้อย ตัวที่แกหมายตาคือตัวแม่ เมื่อได้จังหวะ แกก็เผ่นโผนโจรทะยานขึ้นบนหลังเสือตัวแม่ แล้วโน้มตัวไปข้างหน้า พร้อมยกมีดขึ้นสุดแขน แทงพรวดเข้าใต้คอมันอย่างแรง แม่เสือยกสองขาขึ้น พลางสะบัดตัวไปมา ทำให้ทิดเม่น ตกจากหลังมันทันที ในขณะที่มีดยังคงปักอยู่ที่คอมัน ทิดเม่นยังคงนอนจุกอยู่ที่พื้น ลูกเสือตัวกำลังปราดเปรียว พุ่งเข้าใส่ พร้อมอ้าปากกว้างหมายงับเข้าลำคอทิดเม่น ภาพร่างของลูกแกที่ถูกเสือกัดตาย ผุดเข้ามาในสมอง ทิดเม่นยกมือขึ้น พลันเล็บอันแหลมคมก็ยืดยาวออกมา ร่างกายแกเปลี่ยนเป็นปอบอย่างรวดเร็ว ในเวลาเดียวกับลูกเสือกระโดดเข้ามายืนคล่อมที่ร่างของปอบเม่น พร้อมที่จะงับเหยื่อ แต่ปอบเม่นไวกว่า แกกางกรงเล็บอันแข็งแรง ข้างขวาแทงพรวดเข้าคอ ส่วนข้างซ้ายใช้ทั้งห้านิ้ว แทงเข้าช่วงท้อง เสียงดังสวบ พร้อมกำมือ แล้วออกแรงกระชากอย่างแรง ส่วนท้องฉีกขาด เลือดและลำไส้ไหลทะลัก ลงใส่ร่างปอบเม่นจนแดงฉาน ร่างลูกเสือล้มตึงลงด้านข้าง ชักเกร็งสักครู่ก็แน่นิ่งไป ปอบเม่นดีดผึงลุกขึ้นอย่างรวดเร็ว พร้อมแลบลิ้นอันยาว เลียเลือดของลูกเสือที่ติดอยู่ตามใบหน้าและริมฝีปากตัวเอง พลางจ้องมองไปที่แม่เสืออย่างดุร้าย ส่วนแม่เสือคำรามลั่นด้วยความโกรธ เมื่อเห็นลูกของมันตาย บาดแผลจากมีดที่ยังคงปักคาอยู่ที่คอ ไม่สามารถหยุดยั้งมันได้ มันกระโจนใส่ปอบเม่นอย่างเต็มกำลัง ปอบเม่นกระโจนแผลวหลบมันอย่างว่องไว พร้อมพลิกตัวกลับ แล้วดึงมีดออกจากคอไอ้เสือร้าย ตอนนี้พละกำลังของแกล้นเหลือ เมื่อได้กินเลือดของลูกเสือเข้าไป ตอนนี้ปอบเม่นกับแม่เสือ ยืนประจันหน้ากันห่างไม่ถึงสิบเมตร ปอบเม่นยืนถือมีดไว้ในมือแน่น เพื่อรอจังหวะให้แม่เสือกระโจนเข้ามา ตอนนี้แม่เสือดูอ่อนแรงลง เพราะเสียเลือดจากแผลที่ปอบเม่นแทง แต่เสือแม่ลูกอ่อน มันดุร้ายเกินกว่าเสือธรรมดา แต่ดูเหมือนแม่เสือตัวนี้มันฉลาดพอดู มันออกวิ่งรอบๆปอบเม่น พร้อมตะกุยดินจนฝุ่นฟุ้งขาวโพลนไปทั่วบริเวณ และแล้วปอบเม่นก็ได้กลิ่นสาบเสือพุ่งเข้าจมูกอย่างแรง แกหันหลังกลับไป พลันขนหัวแกถึงกับลุกชูชัน เพราะหัวอันใหญ่โตมหึมาของแม่เสือ อยู่ห่างหน้าแกไม่ถึงศอก มันอ้าปากกว้าง เผยให้เห็นเขี้ยวอันยาวและแหลมคม แล้วมันก็พุ่งเข้างับหัวปอบเม่นทันที ยังไม่ทันที่แม่เสือจะขบกรามเข้าหากัน ปอบเม่นก็เสียบมีดในมือเข้าลำคอของมันสุดแรง พร้อมๆกับเจ้าเสือร้าย ขบกรามลง หัวของปอบเม่นขาดหลุดเข้าไปอยู่ในปากแม่เสือ แกสิ้นใจตายทันที ส่วนแม่เสือถูกมีดของปอบเม่นแทงเข้าหลอดลมพอดี เลือดพุ่งกระฉูด มันล้มตึงลงไปนอนชักเกร็งอยู่สองสามทีก็สิ้นใจตาย กำนันเสริมและชาวบ้านสองคนมาที่บ้านสัปเหร่อเม่น หลังจากแกหายไปหลายวัน กำนันเดินสำรวจไปรอบๆบ้าน อันที่จริงไม่เคยมีใครเข้ามาบ้านสัปเหร่อเม่นหรอก เพราะบ้านแกอยู่หลังป่าช้า จึงไม่มีใครกล้าเข้ามา หลังจากเดินสำรวจอยู่พักใหญ่ กำนันก็เหลือบไปเห็นเนินดินที่อยู่หลังบ้านทิดเม่น แกกับชาวบ้านจึงเดินเข้าไปดู แต่ที่นั่นมันมีป้ายเขียนชื่อไว้ นี่มันชื่อเมียทิดเม่นนี่ ตกลงเมียแกไม่ได้หนีตามผู้ชาย แต่เมียทิดเม่นตายแล้ว กำนันพูดขึ้นอย่างแปลกใจ ไม่มีใครรู้หรอกว่าเมียทิดเม่นตายได้ยังไง มีเพียงทิดเม่นเท่านั้นที่รู้ แกคือคนที่ฆ่าเมียแกเอง เพราะแกเล่นของจนของเข้าตัวกลายเป็นปอบ แล้วทิดเม่นก็เผลอฆ่าเมียตัวเอง หลังจากนั้น แกก็พยายามควบคุมตัวเอง เพราะไม่อยากทำร้ายใคร และนี่คือเรื่องทั้งหมดค่ะ ถ้าท่านชอบคลิปของเรา ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ โชคดี ไม่ถูกผีหลอก